ครับผมสวัสดีครับ วันนี้นะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้มา เล่นนาของพี่ชายพ่อครับ พี่ชายพ่อ มาดูว่า ต้นไม้ของพี่ชายพ่อ ยังเป็นยังไงบ้างต้นใหญ่ไหมครับ มาดูว่ามีลูกไหมลูกหล่นพอจะได้ เอาไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับ เอาไปเป็นพันธุ์แม่พันธุ์ เอาไปเพาะครับผม ถ้ามีก็จะเอาไป ขายให้เขาเพาะครับผมเอาไปขายได้ครับ นี่ครับผมต้นลูกต้นหลานครับผม สวนของ นาของลุงก็จะอยู่ตรงนู้นครับ ประมาณเกือบยี่สิบไร่ ตอนนี้ก็แบ่ง แบ่งลูกๆหมดแล้วครับ ผมจะพามาดูครับ ว่ามีลูกไหม ความสะพรึงครับผมมาดูความสะพรึงของต้นยางนาครับผม ยางนาต้นนี้ตั้งแต่จำความได้ ผมเกิดมาตอนนี้ผมก็สี่สิบกว่าผมเกิดมาผมก็เห็นแล้วครับเห็นอย่างใหญ่อย่างนี้แหละครับ น่าจะต่ำไม่ต่ำกว่าร้อยปีครับผม ครับผม อันนี้เป็นทางเดินคันนาสมัยแต่ก่อนทำอย่างนี้ครับ อันนี้เป็นนาของ แบ่งแบ่งกันหมดแล้วครับ ดูครับต้นยางนาครับผมต้นยางนา ต้นเริ่มใหญ่แล้วครับอายุสิบยี่สิบสามสิบปีครับผม นี่ต้นต้นใหญ่เขาอยู่นี่ครับ นั่นก็ใช่ครับใหญ่เหมือนกัน เขามาขอซื้อเป็นแสนเหมือนกันนะครับไม่ขาย มาดูข้าวโพดของป้าครับ เป็นข้าวโพดที่ปลูกไว้ ปลูกไว้กินนิดๆหน่อยครับไม่ได้ปลูกเยอะแต่แค่นี้ก็ ก็พอแล้วครับ ปลูกแบบอินทรีย์ครับผม ไม่ได้มาทางนี้นานมากครับผม นี่ครับผม นี่ครับผมใต้ต้นไม้ใหญ่ประดู่ ใต้ต้นไม้ก็จะมี พวกสาคูครับเอาไว้เอาไว้ทำพันธุ์ นี่ครับเอาไว้ขยายพันธุ์ครับผม กินหัวก็อร่อยนะครับ ผม มาดูข้าวโพดนิดหน่อยข้าวโพดขาว ดูนิดหน่อย แล้วก็ไปดูต้นไม้ครับใกล้ๆครับ ได้ยินเสียงฟ้าร้องฟ้าอะไรก็กลัวเหมือนกัน ครับปลูกไปแล้วครับ ครับต้นไม้ท่านนั้นนะครับ ฟังเสียงนกครับต้นไม้ใหญ่มาอาศัย นกมาอาศัยต้นไม้ใหญ่ครับ เราเข้าไปดูใกล้ๆครับผม เดินยากครับผมข้ามมือกลัวฟ้าครับเสียงฟ้า ดูครับต้นใหญ่มาก อายุ อยู่ตั้งหลายปีฟ้าไม่เคยผ่าฟ้าไม่เคยลงสุดยอดมากเลยนะครับผม ดูครับ ผมก็ว่าทึ่งเหมือนกันนะครับกี่คนโอบแล้วครับนี่ โอ้ยใหญ่มาก ถ้าเป็นไม้พยุงนี่ มูลค่านี่ มากเลย แต่ก็มีปลูกมันปลูกอะไรนะมันสำปะหลัง โอ้ย สุดยอดไหมครับพี่น้องครับอลังการงานสร้าง ธรรมชาติเป็นอย่างนี้แหละครับนี่คือธรรมชาติทรัพยากรธรรมชาติที่ หาชมและหาดูได้ยาก นี่ครับน่าจะเป็นลูกยางนาครับผม นี่ครับ น่าจะใช่ หรือไม่ยังไงไม่รู้นะครับ หล่นเต็มเลยครับเดี๋ยว จะเก็บไปขายครับ หาเวลาจะเก็บจะเก็บไปขายนี่ครับนี่ครับ ลูกยางนาจริงๆ ลูกยางนาเต็มเลย หล่นไกลด้วย แนะนำเลยครับพันธุ์นี้ครับ นี่เป็นลูกยางนานะครับนี่ลูกยางนา เก็บไปให้พ่อ หาถุงมาเก็บไปให้พ่อดีกว่า ต้องรอให้มันเกิดมันงอกครับเอาไปปลูกได้ มันถึงจะโตเร็วครับ ถ้าเอาไป เอาไปวางๆแล้วก็เอาฟางปกครับผม ที่เพาะยางนานี่ครับน่าจะใช่ครับ น่าจะหล่นหมดแล้วมั้งต้นนี้นะครับต้นไม่ใหญ่ ใช่ ฟ้าก็ร้องแดด ลมก็ไม่มีร้อนอบอ้าว น่าจะเป็นยางนาลูกยางนาต้นนี้หรือมั้ง โอ้มืดด้วย ไม่มีแดด พี่น้องเอ้ยไม่กล้าเข้าใกล้เลยครับผม พันธุ์ดีครับยางนาลูกหล่นเต็มเลย พันธุ์ใหญ่พันธุ์ดีครับพันธุ์แท้ด้วย ดูครับโอ้ อลังการมากเลยครับสุดอลัง สะพรึงเลยครับผมหน้าสะพรึง มันก็สวย ต้นนี้ครับ น่าจะหล่นหมดแล้วมั้งครับ หล่นหมดแล้วยางนานั่นแหละ น่าจะใช่ยางนายางนา ถ้าบากต้นบากก็จะอีกแบบหนึ่ง ถ้าอยู่ใต้ต้นไม่มีหรอกมันจะปลิวไปไกลครับ เก็บไว้ไปเพาะครับผมเอาฟางคุมครับ ดูครับ ใหญ่มากเลย เออใหญ่จริงๆครับโอ้ หลายคนโอบเลย สุดยอดเลย ฟ้าก็ร้องทะนุนเสียว ดูแค่นี้ครับเอามาฝากท่านผู้ชมครับผมกลัวครับ